สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ จริงๆวันนี้นะครับเป็นวันที่มีฟุตบอลเตะกันมากมายเลยนะครับทั้งห้าลีกดังนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีลีกเอิงฝรั่งเศสบุนเดสลีกาเยอรมัน เกาโชเซอาและก็ลาลิกาสเปนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมีบิ๊กแมตช์อยู่หนึ่งคู่นะครับที่ทุกท่านน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับเชื่อว่าวันนี้ เป็นเกมที่ทุกท่านน่าจะไม่พลาดนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างสองทีมใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือ อ่าแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับจะเตะที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องกันคู่นี้คู่เดียวเลยละกันนะครับ อ่ะไปดูสถานการณ์ตอนนี้หน่อยนะครับอย่างแมนซิตี้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับสี่ สี่สิบสี่คะแนนจากยี่สิบห้าเกมนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับหกสิบเอ็ดแต้มจากยี่สิบหกเกมนะครับก็ ทิ้งอันดับสองอย่าง อาร์เซนอลอยู่แปดคะแนนนะครับคือเมื่อวานนี้อาร์เซนอล แพ้ไปแล้ว นะครับแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมไปนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะ ทิ้งห่างออกไปอีกนะครับ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยยังอยู่ที่สี่อยู่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้บอร์นมัธก็ ไม่ชนะ คู่แข่งนะครับบอร์นมัธนี่รู้สึกว่าจะแพ้คาบ้านให้กับวูฟนะครับส่วนเชลซีก็ แพ้ให้กับวิลล่าไปก็ทำให้เชลซีอ่ะขอไปแมนซิตี้ยังอยู่ที่สี่ต่อไปนะครับ ส่วนเกมนี้ต้องบอกว่าก็เป็นเกมใหญ่นะครับเชื่อว่าเรื่องของโอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคือจะเป็นที่ แมนซิตี้ก็ได้ครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วก็เกมรุกก็ วางผลได้นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เอาจริงๆเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะบุกมาชนะได้ ขึ้นอยู่กับว่าซิตี้เนี่ยจะเล่นได้พลาดหรือเปล่านะโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ย เกมตรงกลางกับแดนหลังค่อนข้างมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปคือเกมนี้ครับโอกาสออกได้ทุกหน้านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับ ไปดูเรื่องของสภาพทีมกันหน่อยครับซิตี้ก็มีปัญหาอยู่ อ่าหลักๆเลยคือการไม่มีโรดี้นะครับที่ มีอาการบาดเจ็บยาวก็อาจจะพลาดทางฤดูกาลนะครับส่วนอีกคนคือมานูเอล อาคันจี้ครับมีอาการบาดเจ็บก็ จะลงเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่ากองหลังวันนี้ก็ตามการคาดการณ์นะก็จะเป็นคูซานอฟลูเมดิอาส นาธานอาเก้แล้วก็ยสโกกอร์ดิโอนนะครับ ส่วนประตูจะเป็นเอเดซอนนะครับ ส่วนตรงกลางก็คาดว่าจะใช้นิโก้กอนซาเลสนะที่ซื้อมาใหม่เล่นคู่กับ โควาซิชนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยน่าจะยังให้เดอะบอยเป็นสำรองนะคือช่วงหลังไม่แน่ใจว่ามีปัญหากันหรือเปล่านะกับเป๊ปกอร์ดิโอล่านะครับ ก็อาจจะใช้แบร์นาโดฟิโฟเดนแล้วก็มามูชนะครับส่วนหน้าเป้า ตอนแรกเนี่ย ต้องรอเช็คฟิตนะว่าฮาแลนด์เนี่ยจะ กลับมาลงสนามได้หรือเปล่านะแต่ว่าเกมนี้คิดว่าน่าจะลงได้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวที่ขาดไปมีโจโกเมสกับคอนเนอร์แบลลี่ก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่เพราะว่า นอกนั้น full team นะครับอลิสันเบเกอร์โกนาเต้ฟานไดเทนดูโรบาสันตรงกลางมีและกาเฟนแบก มีแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรุกขวาเป็นซาร่าซ้ายเป็นลุยดิอาสนะครับส่วน ตัวปั้นเกม อ่าเป็นสวอสไลน์ส่วนหน้าเป้าเป็นโชต้านะครับก็ลิเวอร์พูลค่อนข้างพร้อมกว่านะถ้าเกิดดูจาก ตำแหน่งแล้วก็เรื่องของความ full team แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้ผมมองว่าโอกาสเกิดขึ้นได้หมดนะอย่างที่บอกไปแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย การเจอกันของทั้งคู่นะครับ อ่าส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับเจ็ดเกมหลังสุดนะครับ ที่เจอกันจากทุกรายการนะ จะเป็น ขออภัยหกเกม หลังสุดนะครับเจ้าบ้าน ชนะไปสี่เสมอสองทีมเยือนไม่ชนะเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆอาจจะตัดสินไม่ได้หรอกเรื่องของสถิติแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยภาพรวมนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลภาษีดีกว่านะด้วยความที่วันนี้สภาพทีมค่อนข้างเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกมรุกดุดันฟอร์ช่วงหลังอาจจะแผ่วไปบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการแก้เกมของอาร์เนอ สล็อตค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ ลิเวอร์พูลอย่างน้อยไม่น่าแพ้นะครับในช่วง เวลาที่เกิดขึ้นเก้าสิบนาทีนะครับส่วนซิตี้เนี่ยมีปัญหาอยู่นะในเรื่องของเกมรับกับตรงกลางผมเชื่อว่าเกมนี้อาจจะเป็นรองอยู่นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ